สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอังคารที่ 30 พฤศจิกายน 64 นะครับ ทุกท่านครับ วันนี้วันอังคารนะครับ มีการประชุมครม.นะครับ เป็นประจำทุกสัปดาห์ทุกวันอังคารนะครับ เรื่องที่จะเข้าครม.ในวันนี้นะครับ ก็เป็นข่าวสารสำคัญนะครับที่ เกษตรกรผู้เพาะปลูกข้าวนะครับ หลายท่านก็กำลังรอคอยข่าวนี้อยู่นะครับ ซึ่งจากแหล่งข่าวเมื่อวานนี้นะครับ ทางเว็บไซต์ของสำนักพิมพ์นะครับ หลายๆสำนักก็ลงข่าวตรงกันนะครับ ว่าวันนี้เรื่องที่จะเข้าครม.นั้นก็คือการอนุมัติเงินสำหรับจ่ายค่าประกันราคาข้าวนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ทางกระทรวงการคลังได้มีการแถลงแล้วว่าได้มีการแก้ไข กฎหมายให้สามารถที่จะหางบประมาณได้อย่างเพียงพอนะครับ ในการที่จะจ่ายเงินประกันราคาข้าวในส่วนที่ยังไม่เพียงพอนะครับ ซึ่งตอนนี้มีการประกาศส่วนต่างไปทั้งหมด 7 รอบแล้วนะครับ ก็ในส่วนของการจ่ายก็อาจจะยังอยู่ที่ประมาณรอบ 2 รอบ 3 นะครับ ส่วนใหญ่แล้วผู้ที่เพาะปลูกแล้วก็เก็บเกี่ยวในเดือนพฤศจิกายน ส่วนใหญ่จะยังไม่ได้รับเงินค่าส่วนต่างราคาข้าวนะครับ ก็วันนี้แหละครับก็จะเป็นการเข้าครม.นะครับ หลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วแก้ไขข้อ ติดขัดเรื่องงบประมาณเรื่องข้อกฎหมายไปแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมีการอนุมัติอย่างเป็นทางการ และที่สำคัญในส่วนของมาตรการไร่ละ 1,000 บาทนะครับ ไม่เกิน 20 ไร่หรือ 20,000 บาทต่อครัวเรือนนั้น ที่มีประเด็นมาตลอดว่าจะให้หรือไม่นะครับ หลายสำนักข่าวก็ลง ข้อมูลตรงกันว่าจะมีการนำเข้าครม.ในวันนี้เพื่อพิจารณาด้วย ฉะนั้นแล้วในวันนี้นะครับเราก็จะมาติดตามผลกันนะครับ ว่าท้ายที่สุดแล้วครม.จะมีการอนุมัติให้จ่ายเงินนะครับ คือประกันราคาข้าวนั้นอันนั้นได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามีการประกาศส่วนต่างออกมาแล้ว แต่ในส่วนของไร่ละ 1,000 บาทนะครับ 20 ไร่ไม่เกิน 20,000 บาทต่อครัวเรือนนั้น ต้องรอลุ้นครม.ในวันนี้ว่าท้ายที่สุดแล้วจะมีการอนุมัติออกมาหรือไม่นะครับ ฉะนั้นแล้วช่วงบ่ายหรือช่วงเย็นนะครับ ถ้าหากมีมติครม.ออกมานะครับ ผมก็จะนำมารายงานนะครับ ผลอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรื่องที่2นะครับ ทุกท่านครับ วันนี้ก็คือสิ้นเดือนพฤศจิกาแล้ว วันพรุ่งนี้นะครับ ก็จะมีเงินที่จะเข้าบัตรสวัสดิการ แล้วก็บัตรประชาชนที่เป็น ของเดือนธันวานะครับ 1 ธันวานั้นเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเหมือนเดิมนะครับ 300 200 ที่เป็นประจำของแต่ละเดือนได้ตามปกติ บวกกับเงินเพิ่มกำลังซื้ออีก 500 บาท ก็จะได้เป็นเดือนสุดท้ายนะครับของมาตรการที่มีการประกาศล่าสุด นะครับ ฉะนั้นแล้วจาก 300 200 รวมกันก็จะเป็น 700 800 นะครับ แล้วก็เงินค่าเดินทาง 500 บาท ทั้งรถไฟ รถทัวร์ รถ BTS นะครับ ก็สามารถที่จะใช้ได้ตั้งแต่วันที่ 1 เงินส่วนลดค่าแก๊ส 45 บาทต่อ 3 เดือนนะครับ ก็จะเข้าวันที่ 1 เช่นเดียวกันนะครับ นี่คือเงินที่จะเข้าในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับบัตรสวัสดิการ ส่วนบัตรประชาชนก็คือผู้ที่เคยอยู่ในเราชนะกลุ่มพิเศษกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนที่ช่วงครึ่งปีแรกเคยได้รับโครงการเราชนะผ่านบัตรประชาชนนะครับ ตั้งแต่กรกฎาคมเป็นต้นมาเดือนละ 200 บาทที่เป็นเงินเพิ่มกำลังซื้อก็ได้มาตลอด พฤศจิกาได้เป็น 500 บาท ธันวาวันพรุ่งนี้นะครับ 1 ธันวาก็เข้าบัตรประชาชนอีก 500 บาทเช่นเดียวกันนะครับ และเมื่อจบเดือนธันวาก็แสดงว่าเงินเพิ่มกำลังซื้อทั้งหมดก็จะหยุดไว้แค่นี้นะครับส่วนบัตรสวัสดิการยังใช้ต่อได้อย่างต่อเนื่องจนกว่าจะมีการเปิดรับลงทะเบียนบัตรสวัสดิการรอบใหม่นะครับก็จะเป็นการตัดสินว่าผู้ถือบัตรรายเดิมจะได้ถือบัตรต่อหรือไม่ซึ่งผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการรายเดิมก็ต้องลงทะเบียนใหม่ด้วยนะครับซึ่งก็คาดว่าการลงทะเบียนจะเกิดขึ้นประมาณ ถ้าเร็วที่สุดก็คือสิ้นปีนี้ช้าสุดก็คือต้นปีหน้าประมาณเดือนมกรานะครับก็จะติดตามข่าวสารนะครับ อย่างใกล้ชิดนะครับถ้าหากมีความคืบหน้าเกี่ยวกับการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะครับแล้วก็ นี่ก็คือข่าวสารทั้งหมดนะครับในวันนี้แล้วเดี๋ยวช่วงบ่ายหรือช่วงเย็นนะครับเมื่อมีมติครม.เดี๋ยวเราจะมา ติดตามนะครับมติครม.อย่างเป็นทางการโดยเฉพาะเงิน 1,000 บาทนะครับต่อไร่นะครับ20 ไร่หรือ 20,000 บาทต่อครัวเรือนกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วนะครับมติครม.จะเป็นอย่างไรจะมีการอนุมัติในวันนี้หรือไม่นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ